แมงหยังก่อยายนี่ยาย แมงจิซอนนั่นแบบเฮาเอาไฟล่อเอาบ่
แม่น
โอ้ จานเท่าใดล่ะครับนี่
จานละ
50 บาทเนาะ อันนี้หมากหยังนี่
อันนี้หมากหัวตอจ้า
หมากหัวตอ 20 บาทบ่
10 บาท
โอ้ย 10 บาทนึงเนาะ โอ้ ถืกได้ของยาย ปูก็มี ปูนาบ่นี่ครับ
ค่ะ
ปูนาขาจี่ บักฮุ่งมีหมดนี่เด้อ อ้า ตัวกูนะ <laughs> มานำกันบ่ครับทั้งสองบ่ อันนี้ผักขี้ขมเนาะ 10 บาทบ่ครับบ่
ค่ะ
ถูกเลย นาคู <laughs> เอาแต่แมงจิซอนบ่ บ่เอาแม่ค้าบ่
บ่เอาละแม่ค้า
บ่เอาแม่ค้าเนาะ แมงจิซอนนะครับเด้อนี่ หาได้ง่ายๆนี่ โอ้ย ปู ปู ปู
ถุงละ
ปู 20 บาทครับ 20 บาท ถืกได้นี่ เอาแม่ บักกอก เอา โอ้ย ยาย บ่เอาเนาะยายเนาะ ผมเอาแต่แมงจิซอนเด้อ <laughs> ยังบ่ได้แต่งหน้าเนาะ
นี่ล่ะ
เอาแต่อันนี้ล่ะซั่นน่ะ <laughs> เอาแต่มือ เอา ขอบคุณหลายๆยายเด้อ